รัฐบาลเขาผลักดันนี่เลยการปรับปรุงกฎหมาย4ด้าน
อะไรคะ ตรงไหนเนาะ
เพื่ออำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจคาดว่าปลายเดือนมกราคมปีหน้าจะมีความชัดเจนคุณเอาว่าไปว่าไป
ค่ะ ค่ะ ทางด้านของศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุนะ
ครับ ครับ
ท่านเป็นประธานกรรมการปรับปรุงกฎหมายเพื่อความสะดวกในการประกอบธุรกิจนะคะก็ได้มีการแถลงข่าวเรื่องของการปรับปรุงกฎหมายเพื่อความสะดวกในการประกอบธุรกิจที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ปรากฏว่า ในการแถลงข่าวครั้งนี้นะคะเขาบอกว่าการอำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลนั้นให้ความสำคัญค่ะ
ครับ
ก็เลยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการปรับปรุงกฎหมายเพื่อความสะดวกในการประกอบธุรกิจขึ้นมาจากการประชุมที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมการได้กำหนดประเด็นสำคัญสำคัญไว้4ด้านด้วยกันค่ะนั่นก็คือเป็นการปรับปรุงกฎหมายนะคะระยะแรกก็จะไปสร้างความเชื่อมั่นทางธุรกิจแล้วก็สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับนานาชาติซึ่งมีคณะอนุกรรมการ4คณะด้วยกันที่จะรับผิดชอบในแต่ละประเด็นค่ะ
ครับ
ซึ่งแต่ละประเด็นนั้นก็จะมีทั้งหมดดังต่อไปนี้ค่ะด้านการส่งเสริมการประกอบธุรกิจนะคะยกเว้นการใช้แบบรายงานของคนต่างด้าวซึ่งก็จะเดินทางเข้ามาในหรือว่าออกไปนอกราชอาณาจักรนะคะให้ครอบคลุมถึงพวกพาหนะทางบกแล้วก็ทางเรือด้วย
ครับ
จะเป็นการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวหรือการเดินทางเข้ามาในหรือออกไปนอกราชอาณาจักรและการทำงานของแรงงานต่างด้าว3สัญชาติด้วยกันค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือด้านการพัฒนาระบบการอนุญาตหลักจะเร่งดำเนินการใน3เรื่องหลักๆนะคะก็คือการประกอบกิจการร้านอาหารการประกอบธุรกิจที่พักขนาดเล็กและการขออนุญาตถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยค่ะส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือด้านการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศอันนี้จะไปเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกสินค้าเพื่อลดข้อจำกัดแล้วก็ระยะเวลาของผู้ประกอบการแล้วก็มีการขออนุญาตนำสินค้าเข้าสินค้าออกนะคะเพื่อที่จะแสดงสินค้าและนิทรรศการจะช่วยดึงดูดในการนำเข้าส่งออกสินค้าผ่านประเทศไทยจำนวนมากขึ้นและอีกด้านหนึ่งก็คือด้านการผลักดันพลังงานสะอาดนั่นเองค่ะ
ครับ
ในส่วนนี้เนี่ยก็จะไปสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมการผลิตแล้วก็ใช้พลังงานสะอาดพลังงานหมุนเวียนเพื่อที่จะพิจารณากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับภาคอุตสาหกรรมและก็ภาคประชาชนด้วย
อืม ครับ
ให้เป็นไปตามเป้าหมายแผนหลักแผนพลังงานชาติแล้วก็แผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกประธานกรรมการปรับปรุงกฎหมายนะคะก็ยังบอกอีกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยคณะอนุกรรมการทั้ง4ด้านจะมีข้อสรุปข้อกฎหมายที่ยังติดขัดอยู่ซึ่งคาดการไว้ว่าประมาณสักเดือนมกราคมนะคะที่จะถึงเร็วๆนี้อีกประมาณ 2เดือนเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
ก็จะเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นการปรับปรุงด้านกฎหมาย4ด้านนะคะที่จะไปอำนวยความสะดวกในเรื่องของการประกอบธุรกิจปลายเดือนมกราคมนี้นะคะก็อาจจะมีความคืบหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
อ่ะ ครับ